ถ้าเราใส่คอนแทคเลนส์ปิดไปบนตาดำเราเนี่ยมันจะช่วยกันลมไหมเราอาจจะคิดว่าคอนแทคเลนส์มาปิดใช่ไหมลมมันจะได้ไม่โดนตาใช่ไหมนี่จะเป็นตัวช่วยในการกันลมป่ะไม่ให้การลมเข้าตาเราจะได้ไม่ค่อยเป็นต้อลมไหมจริงๆแล้วมันตรงข้ามเลยนะการที่เราใส่คอนแทคเลนส์เข้าไปเนี่ยนะมันปิดตาดำเราจริงแต่มันก็ทำให้น้ำตาเราเนี่ยที่จะหล่อเลี้ยงตาเราเนี่ยเข้าไปได้ไม่ทั่วถึงโดยเฉพาะถ้าคอนแทคเลนส์มันแน่นมากเนี่ยกว่าน้ำตาเราเนี่ยจะแทรกเข้าไปอยู่บนผิวตาดำเนี่ยยิ่งยากกว่ายิ่งทำให้มีโอกาสตาแห้งเพราะฉะนั้นคือถ้าลมเข้ามายิ่งจะทำให้เราตาแห้งมากขึ้นแสบตาระคายเคืองตามากขึ้นนะคะการที่เราใส่คอนแทคเลนส์แล้วคิดว่าจะช่วยป้องกันลมเนี่ยจึงเป็นคำตอบที่ผิดเวลาที่เราใส่คอนแทคเลนส์เราจะต้องหยอดน้ำตาเทียมบ่อยๆทุก2ชั่วโมงเลยด้วยซ้ำนะคะถ้าอยากกันลมจริงๆต้องใส่แว่นนะคะโดยเฉพาะถ้าแว่นใหญ่ๆนะทั้งหน้าทั้งข้างอันนี้คือกันลมได้ดีมากโดยเฉพาะถ้าเราอยู่ในภาวะที่เจอลมแรงๆเช่นขี่รถมอเตอร์ไซค์หรือว่าต้องไปต้านลมหรือว่าขับรถเก๋งเราก็ต้องปรับอย่าให้ลมแอร์มันเข้าตาหรือเวลานั่งทำงานก็อย่าอยู่ในทิศทางที่ลมแอร์มันเข้าตาเราตรงๆเพื่อให้กระจกตาเราไม่แห้งลดโอกาสการเป็นต้อลมจากการระคายเคืองจากลมด้วยค่ะ